คำที่ข้าพเจ้าจะพูดต่อไปนี้ หากเป็นประโยชน์กับผู้ใดอนุญาตให้นำไปใช้ได้นะคะ ข้าพเจ้า เกิดมาชีวิตหนึ่งก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกค่ะ เกิดมาก็ทำมาหากิน เกิดมาเล็กๆก็อยู่กับพ่อแม่ก่อน พ่อแม่ก็เอาไปไว้กับคนอื่น อยู่กับพี่สาวบ้าง ก็โตหน่อยก็มาอยู่กับพี่สาวก็มาทำงาน ทำงาน ตอนแรกก็ทำงานช่วยพี่สาวอยู่ เสร็จแล้วก็แยกออกไปต่างคนต่างทำเอง เออ ก็ไปทำงานอยู่ ทำงานประจำ ข้าพเจ้าไม่ได้มีความรู้อะไร ก็ทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ ทำอยู่จนหลายสิบปีมาก จนจะทำจนกระทั่งเกษียณอายุ ระหว่างที่ทำงานไม่เคยคิดจะปฏิบัติธรรมแม้แต่น้อย แต่พอเกษียณออกมาแล้ว ใจอยากจะปฏิบัติ อยากจะหาที่ปฏิบัติธรรม ก็เลยไปสมัครที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง คือให้อยู่ได้ แล้วแต่เราอยากจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ ก็จะเป็นสำนักหนึ่ง ก็ไปสมัคร ท่านก็จะให้อยู่กุฏละคน จะเป็นที่ยกพื้นขึ้นมาสี่ห้าขั้น แล้วก็เป็นกุฏเป็นหลังๆ กุฏหนึ่งก็อยู่คนเดียว นั่งปฏิบัติด้วยการดูกายดูใจของเราไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเดินจงกรมรอบๆบ้านได้ ข้าพเจ้าก็ไปอยู่แล้วก็ไปเดินจงกรมรอบๆบ้าน บ้านมันเอ่อกุฏค่อนข้างเก่าแล้ว ก็จะมีตุ๊กแกมาอยู่ด้วย อยู่บนหลังคาแต่อยู่ทางเข้าประตูบ้าน แล้วเข้าประตูห้อง พอเดินมาถึงประตูห้องตุ๊กแกอยู่กับแม่ไง พระเจ้าก็กลัวก็หยุดแล้วก็มองไปแล้วก็บอกว่า อย่ามาร้องเลยเรากลัว เหมือนกับว่าเขาตอบมาว่าตุ๊กแกเขาให้เป็นตัวอย่างนี้แล้วจะให้เราทำยังไง เออแค่นั้นเขาก็ไม่รู้ทำอะไรก็เสร็จก็เสร็จตอนนี้ก็เคยละเดินไปก็ยังเดินอยู่อย่างเงี้ย อยู่ได้จนเออ ก็มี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 อีกช่วงหนึ่งมีอีกช่วงหนึ่งก็เอาข้าวมาส่ง ก็จะเอาข้าวมาตั้งที่ ที่บันไดให้ทุกวันทุกวัน เนี่ยก็หยิบปิ่นโตเข้าไปตั้งในห้อง ตั้งในห้องเสร็จแล้วก็มานั่งอยู่ข้างนอก นั่งดู เราไปเรื่อยๆสังเกตโน่นนี่ไปเรื่อยๆแล้วเห็นจิตมันวิ่ง ทะลุกำแพงเข้าไป จะไปที่ปิ่นโตเลยเห็นแต่ว่าไม่ ไม่รู้เพราะอะไรนะจิตจะบอกว่าไม่ยังไม่กิน มันก็เฉียวไปเลย แล้วก็เลยนั่งต่อไปคือก็เห็นสภาวะอยู่แค่นี้แต่ไม่รู้ว่าจะไปปฏิบัติอย่างไรต่อ มันก็ไม่เข้าใจ อยู่ได้ถึงสิบสี่สิบห้าวันก็เลยออก ออกมาดูหาที่จะดูหาที่ปฏิบัติใหม่ ก็ไปเห็น พระรูปหนึ่งก็แจกซีดี แจกซีดีฟัง เรื่องดูจิต ก็ไปเอาซีดีมาฟังอยู่นานศึกษาอยู่นานเหมือนกัน ก็ฟังแล้วก็ยังไม่ได้เข้าใจเท่าไหร่ แต่ก็มีไปก็มีไปถามได้แต่ว่าเราเป็นคน เอ่อคนใหม่เป็นคนใหม่ๆก็เลยไม่กล้าถามคนแรกๆก็ถามมันก็ได้แต่ไปนั่งฟัง จะเข้าปฏิบัติที่วัดไม่ได้ปฏิวัติ ก็ จองเป็นปีๆถึงจะเข้าได้ก็เลยไม่ได้ปฏิบัติ ก็เลยไม่ได้เข้าไปอยู่ แต่ว่ามันก็เกิดสภาวะหนึ่งเหมือนกัน อยู่ๆนั่งกินข้าวกินข้าวอยู่ รู้สึกว่าอ้าวว่าใครนั่งอยู่นี่อีกตัวหนึ่งเห็นอยู่ก็เห็นอยู่แบบนี้ก็แต่ไม่ได้กลัวนะแต่ก็สงสัยว่า แค่นี้เองก็เห็นอย่างนี้เอาก็ไปปฏิบัติไปไม่ได้อีกแล้วก็เลย หาทางอื่นที่จะปฏิบัติใหม่ ก็เลยไม่รู้ไปทำไม่รู้ทำยังไงก็ต้องเลยไปหาตำหนักที่จะปฏิบัติ ก็จะไปเจอกับ พระนิรนาม นี่ก็เลยไปปฏิบัติที่วัดท่านอยู่หลาย ไป ที่วัดมีคอร์สสามวันห้าวัน เดือนละสามวันห้าวันก็จะไปปฏิบัติอยู่ใช้แบบ ยกย่างเหยียบประมาณนี้ แต่ก็อยู่กับท่านปฏิบัติมาก็หลายคอร์สอยู่ ก็เลย พระอาจารย์ก็เลย เห็นว่าปฏิบัติแล้วก็เลยจะให้ก้าวหน้าไปกว่านี้ก็เลยพาไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็เก่งมากอยู่เพราะว่า ก็เลยไปปฏิบัติอยู่ที่นั่นด้วยก็ตอนนี้อยู่นานอยู่หลายปีเป็นเป็นเป็นพระอาจารย์ที่สอนพระนิสิตด้วย ก็เลยไปได้อาศัยปฏิบัติด้วย พอโยมก็ได้แบบไปปฏิบัติด้วยคอร์สหนึ่งก็เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนก็อยู่หลายครั้ง ก็ปฏิบัติ คนอื่นๆที่ไปร่วมปฏิบัติด้วยก็สภาวะดีไปถึงอนาคา แต่ตัวข้าพเจ้าเอง ไม่ค่อยจะเอาเรื่องเท่าไหร่ ปฏิบัติดูมั่งไม่ดูมั่งออกไปนอกกายมั่งดูในกายมั่งดูในจิตบ้างก็แล้วแต่ แต่เพื่อนๆเขาไปได้ไกล จนเพื่อนๆก็กลับบ้านกันหมดแล้ว ข้าพเจ้าก็ยังไปบ่อยๆอยู่เลย ในที่สุดเพื่อนก็เลยส่งซีดีมาก็บอกว่าปฏิบัติทางนี้เอาไหมล่ะก็เลยออกมาตามเพื่อนออกมา ก็ปฏิบัติไปตามที่เพื่อนส่งซีดีมาให้ ก็ แต่จริงๆก็ก็มีสภาวะเหมือนกัน เห็นความโลภเห็นตามที่พระ ที่พระอาจารย์รูปนั้นสอน มีหลายมีหลายพระอาจารย์ ตาม เปิดฟังธรรมฟังอยู่บ่อยเหมือนกันจนในที่สุด ก็ สภาวะก็ไม่ไปไม่ได้อย่างเพื่อนแต่แต่ทีหนึ่งเพื่อนก็ก็ รู้แจ้งเยอะที่ก็พูดให้ฟังก็รู้ก็เข้าใจอย่างสภาวะที่เขาแจ้งเป็นยังไงแต่ตัวเองอ่ะรู้ว่าตัวเองอ่ะ ติดอะไรอยู่อย่างเงี้ยไปไม่ค่อยจะไปจนในที่สุด ก็บอกเพื่อนว่าเออเธอไปกันเธอเราไม่ไปเลย เพราะว่าปฏิบัติยังไงก็ไม่ได้อย่างไปอย่างเข้าได้สิแล้วก็อยู่อย่างนี้ธรรมดาธรรมดาแล้วกัน จนอยู่มาวันหนึ่ง มีพระ รูปหนึ่งก็ส่ง พระอมตะที่พระอมตะก็ส่งลูก เออก็ส่งอืมที่ พระอาจารย์ธีระมาให้ และอาจารย์ธีระพระไร้นามมาให้นะก็ฟังดู ฟังดูเอ้าฟังครั้งแรก ภาคนี้สอนดีจัง สอน อะไรก็ อะไรก็จบอะไรก็จบแต่ละคำก็จบไป ก็เห็นตามที่ท่านที่ท่าน แสดงธรรมอยู่จบจบทุกครั้งเลยมันเป็นธรรมชาติอันนู้นก็เป็นธรรมชาตินะฟังง่ายดี ก็เลย ฟังท่านอยู่ตลอด จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ก็ได้เห็นสภาวะขึ้น ก็เลยเข้าใจก็เลยอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่ไปไหนแล้วได้ฟัง ในในกลุ่มในกลุ่มเพื่อนๆ ก็แสดง ได้ออกมาแสดงธรรมกันแล้วก็เพื่อนๆก็แจ้งเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็แสดงธรรมกันเก่งๆมากแต่ตัวข้าพเจ้าก็เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ เก็บมาพูดได้ไม่หมดก็ขอให้ได้ฟังเพื่อนๆติดตามฟังเพื่อนๆที่เขาเก่งกันแต่ตัวข้าพเจ้าเองพูดไม่ได้หมดพูดไม่ได้เยอะ เข้าใจแต่ว่าเอามาแสดงธรรมไม่ได้มาก คือว่าผู้ใดอยากจะเข้ามาในกลุ่มนี้ก็เข้ามาติดเข้ามาฟังและเข้ามา เป็นสมาชิกได้นะคะแล้วก็ในกลุ่มนี้จะไม่จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น เราก็จะเป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกันไม่มีเรื่องอื่นไม่มีเรื่องนอกไม่อายให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเลย อยู่กันด้วยความ อยู่ในธรรมทั้งนั้นเลย มีความสุขดีไม่ไม่มีอะไรเลย ทำมาหากินก็ทำกินไป ฟังธรรมก็ฟังไป อยู่อย่างเงี้ย ก็เลยมีความสุขก็ถึงได้มาบอกให้เพื่อนๆ ผู้ใดอยากจะเข้ามาก็เชิญนะคะ คือแสดงไว้แค่นี้นะคะ แล้วมาเจอกันในค่ะในกลุ่มปัญญาวิมุตตินะคะ สาธุค่ะ